สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะ สังขยาใบเตยนะ สังขยาใบเตยนะคะทานกับขนมปังนะคะสังขยาใบเตย นะคะวัสดุมันก็จะมีนะมีอันนี้ที่ใส่ลงไปเลยนะคุณยายจะอธิบาย อันนี้มี นะคะกะทินะหัวกะทิ นะคะใส่ลงไปหัวกะทินี่ที่คุณยายใส่ลงไปนี่2.5 ขีดนะ2.5 ขีด นะคะแล้วก็น้ำใบเตยนะ น้ำใบเตยใส่ลงไป น้ำใบเตยใส่ลงไปนะคะแล้วก็ ไข่นะคะไข่ไก่2 ฟองนะไข่ไก่2 ฟอง ไข่ไก่2 ฟองนี่เอาแต่ ไข่แดงอย่างเดียวนะเอาแต่ไข่แดงอย่างเดียวแล้วก็คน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  เดี๋ยวมันจะ นะ อันนี้เอาแต่ไข่แดงอย่างเดียวนะ คะแล้วก็หรี่ไฟนะคืออย่าให้ไฟแรง นะคะแล้วก็ใส่เกลือไป ใส่เกลือไป นิดเดียวนะคะอย่าใส่เยอะใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่นมนะคะนมลงไป นมข้นนะ คุณยายใส่ก่อน นมข้นสัก3 ช้อนนมข้น3 ช้อนโต๊ะนะ ใส่เลย ใส่เลยนะใส่เลยนะ3 ช้อน ต้องคอยคนนะคะต้องคอยคนนะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ คอยคนไว้อันเมื่อกี้ใส่ไป2 ช้อนแล้วนะ3 ช้อนอ่ะ นมข้นนะคะใส่นมข้นลงไปประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะ3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายลงไปสัก2 ช้อนโต๊ะพอ2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนนะคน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  อธิบายนะอธิบายคุณยายอธิบายอีกทีนะ นี่นะมีกะทิกล่องหนึ่ง2 ขีดกล่องหนึ่งมันก็จะ2.5 ขีดนะ แล้วก็ไข่แดงนะไข่แดงไข่ไก่นะเอาไข่แดงอย่างเดียวนะ2 ฟองนะใส่ลงไป แล้วก็น้ำใบเตย น้ำใบเตยก็ประมาณสักถ้วยหนึ่งนะน้ำใบเตยถ้วยหนึ่ง เราอย่าไปใส่น้ำใบเตยก่อนนะเราต้องใส่กะทิไปก่อนนะใส่กะทิลงไปแล้วก็ใส่น้ำใบเตย เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำใบเตยลงไปอย่างเดียวนะ พอใบเตยมันเดือดนะมันจะเป็นเม็ดเม็ดทันทีเลยนะเป็นเม็ดเม็ดทันที เนี่ยช่วงนี้เราชิมเลยก็ได้นะเราชิมให้รสชาติตามที่เราต้องการนะรสชาติที่เราต้องการ มันยังมีไอ้นี่อยู่หน่อยมันยังมีไข่ ไข่นี่นะเวลานั่นเสร็จแล้วเราถ้าเราร่อนได้ก็ดีนะใช้กระชอนกรองนะให้ไม่ให้มันเป็นเม็ดนะ เนี่ยที่มันเป็นเม็ดเนี่ยเพราะว่าเป็นไข่นะไข่มันเป็นเม็ดอยู่ เนี่ยนะ ไข่ พอ นี่แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะเราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งลงไปคน แป้งใส่ลงไป คนนะคะคนให้ได้ที่ ถ้าเราชอบข้นมากเราก็ใส่แป้งลงไปอันนี้จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะเป็นแป้งข้าวโพดใส่ลงไป เลยกระทะ เลยกระทะเสร็จแล้ว โอเคแค่นี้แล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะแค่นี้ แต่ของคุณยายนี่มันผิดไอ้ตรงไข่ไปหน่อยนะ ไข่ คุณยายลืมไปไข่ เอากระแชเอากระชอนกองไข่ซะหน่อย ไข่เขาจะได้ไม่เป็นเม็ดนะเขาจะได้ไม่เป็นเม็ด โอเคนะคะอันนี้จบตรงนี้นะอันนี้เราจะมา เดี๋ยวนะคุณยายจะราดในนี้ให้ดู เสร็จแล้วนะก็ราดขนมปังได้ ทาขนมปังนะทาขนมปัง บางที่จริงต้องให้เย็นก่อนนะให้เย็นก่อนแล้วค่อยนั่น นะคะอันนี้ก็จะเป็นการทำ วันนี้นะคะคุณยายก็สาธิตการทำ สังขยาใบเตยนะสังขยาใบเตย สังขยาใบเตยทานกับขนมปังนะขนมปัง นะคะวัสดุมันก็จะมีนะคะมีหัวกะทินะหัวกะทิ2.5 ขีดนะคะ2.5 ขีดแล้วก็น้ำใบเตยเป็นน้ำใบเตยนะน้ำใบเตยคั้นแล้วนะก็2.5 ขีดเท่ากันนะ แล้วก็ใส่ ก็จะมีนะมีน้ำตาลทรายนะมีน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะแล้วก็นมข้นนะคะนมข้น3ช้อนโต๊ะนะแล้วก็มีเกลือนิดเดียวนะแล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะมีแป้งข้าวโพดนะคะ แค่นี้ค่ะแล้วก็กวนนะคะกวนพอได้ที่เสร็จแล้วนะคะกวนลงไปนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะถ้าใช้ไฟแรงมันจะเหมือนกับ มันจะไหม้เลยอะนะคะต้องใช้ไฟอ่อนที่สุดนะใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะมี เนี่ยค่ะพอเนี่ย นะคะโอเค โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นการ สรุปนะคะสรุปของการสาธิตการทำสังขยาใบเตยนะคะสังขยาใบเตยทานกับขนมปังนะคะแค่นี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ